วันนี้ก็ ยินดีได้มาพบพวกเรานะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมยินดีนะไม่รู้ท่านจะยินดีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าผมจะไล่กวดงานทุกงานให้ทันเวลาแล้วก็ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมอนาคตของประเทศไทยนะ รัฐมนตรีก็เป็นข้าราชการทางการเมืองวันนี้ก็โอเคก็ยัง คือปลัดกระทรวงนะหัวหน้าส่วนราชการระดับ นะที่ผมพูดแล้วก็คือแกน X ใช่ไหม พอลงไปข้างล่างแกน Y ใครหัวหน้านะมหาดไทยครับ นะไอ้ศูนย์ประการอำเภอไม่ต้องตั้งโครงสร้างไปมาสอนใช่ไหม แต่ผมก็รู้ว่าปัญหาอยู่ไหนแต่ ขอบคุณนะครับถือว่าจากทุกคนนะ
สำหรับการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งนี้นะครับมี
ก็วันนี้เป็นการประชุมส่วนราชการนะอีกครั้งหนึ่งประจำปี 2558 ครั้งที่ 1 นะ จริงๆแล้วก็มีการประชุมทุกเดือนอยู่แล้ววันนี้ก็ใช้สถานที่ของสำนักงบประมาณ ก็ได้ถือโอกาสมาตรวจเยี่ยมหน่วยงานต่างๆด้วยในทุกเดือนไปนะครับ ซึ่งสำนักงานอาคารสำนักงานงบประมาณเนี่ยก็มีกำลังก่อสร้างอยู่ที่ ถนนอะไรนะ ลำเป้าอ่ะอยู่หน้าลำเป้าอ่ะกำลังสร้างอยู่นะ นี่เป็นแผนงานเดิมอยู่แล้วนะครับก็เสร็จประมาณปี 61 นะ ตอนนี้ก็จะเป็นสถานเป็นพื้นที่ของกระทรวงคลัง นะ ต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้ก็ประเด็นก็คือ เรื่องสำคัญก็คือเอางานทั้งหมดเนี่ยมาไล่ดูที่ว่าอะไร มันค้างคาอยู่บ้างทั้งความมั่นคงทั้งในเรื่องของ เศรษฐกิจสังคมกฎหมาย และประเด็นสำคัญก็คือให้ทุกกระทรวงในปลัดกระทรวงเนี่ยเป็นผู้นำไปสู่การขับเคลื่อนนะ ในส่วนที่เป็นข้าราชการใช่ไหม แล้วก็ลงไปข้างล่างนะซึ่งผมก็บอกแล้วว่าข้างล่างเนี่ยจะต้องไปตั้งในส่วนแกน Y ไว้แกน X ไว้นะข้างล่างแนวระดับระนาบ ข้างบนนี่คือรัฐบาลลงมา แล้วส่งลงไปข้างล่างนะข้างล่างก็จะเป็นบูรณาการตรงผู้ว่าการจังหวัด แล้วก็ในส่วนของอำเภอนะที่ต้องไปรวมกันในพื้นที่ก็ขอร้องอย่างเดียวว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นยากเพราะว่าในส่วนของ NGO ในส่วนของ อะไรล่ะ ภาคประชาสังคมประชาชนยังไม่เข้าใจว่าเราจะต้องอยู่กันอย่างในอนาคตนะประเด็นสำคัญก็คือว่าเราประกอบอาชีพทางการเกษตรอย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้วันหน้าอยู่ไม่ได้น้ำก็น้อยอะไรก็น้อย เพราะนั้นมันต้องวางแผนในเรื่องของการที่จะต้องมี อะไรเขาเรียกเกษตรอุตสาหกรรมบ้างอะไรบ้างในพื้นที่แต่ถ้าท่านค้านทั้งหมดมันไปไม่ได้ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่า คือสรุปง่ายๆคือหาอาชีพเสริมให้เกษตรกรด้วยเพราะนั้น ชนบท ทุกพื้นที่มันต้องสร้างชุมชนเมืองขึ้นมานะเมื่อวันก่อนผมก็คุยในครม.ไปแล้วให้กระทรวงมหาดไทยไปวางแผนดูที่ว่าเราจะพัฒนาเมืองได้อย่างไรทุกเมืองโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆนะ ที่ผ่านมามันไม่มีแผนพัฒนาอย่างชัดเจนย้ายเมืองทั้งเมืองไปโน่นไปนี่มันลำบากนะ ก็ลองดูที่ว่า ผังเมืองเดิมเนี่ยมันจะตีกรอบกันยังไงว่าในส่วน ที่สองเนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันได้ไง เมืองเก่าเมืองใหม่เพราะมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราไปตั้งเมืองอยู่ดีตั้งเมืองโน่นเมืองนี่มันค่อนข้างจะมีปัญหาการย้ายคนย้ายเยอะแยะหมด เพราะฉะนั้นมันต้องมีตีกรอบนี้ใหม่นะอยู่ร่วมกันผมเห็นต่างประเทศเขาอยู่กันได้นะครับ เราอย่าแก้ปัญหาด้วยง่ายๆไม่ได้นะต้องแก้ให้มันใช้สติปัญญาหน่อย มองวิสัยทัศน์ว่าวันหน้าเราจะไปยังไงไม่สร้างภาระไว้ในอนาคตนะ เรื่องสำคัญวันนี้ประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับก็จะเร่งรัดเพราะในปี 59เนี่ยมันปีแห่งการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงเพราะว่า งบประมาณใหญ่ๆมันจะเริ่มมีผล มีการเซ็นสัญญามีการเริ่มปฏิบัติได้ หลายแสนล้านนะ ซึ่งตอนนี้โครงการก็จะมีการเซ็นสัญญาอยู่หลายโครงการอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ทางสำนักงานชี้แจงอีกทีได้ไหม เกี่ยวกับเรื่อง infrastructure ด้วยนะรถไฟรถไฟฟ้าอะไรที่มีหมด เราตั้งมาตรฐานในการ งบลงทุนที่สำคัญสุดคือวันนี้งบลงทุน เพิ่มขึ้นถึง 20% ใช่ไหมประมาณ20กว่าใช่ไหม20กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเงินทั้งหมด 800,000 800,000 เท่าไหร่นะตัวเลขฮะ 540,000นะนี่คืองบลงทุนของปี59นะ เพราะนั้นเนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่ลงทุนนะมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้แน่นอนอนาคตมันไม่ได้วางไว้เลยเพราะมันเอาเงินทั้งหมดที่มีงบประมาณไปแก้ปัญหาเก่าทั้งสิ้นนะ แล้วเป็นส่วนใหญ่มันก็เป็น หนี้สินต่างๆที่พอกพูนมาโดยที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องก่อเกิดรายได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้จ่ายนะแต่ทำไงเราจะไม่ทำให้ หนี้สาธารณะมันเกินเกณฑ์เกินกำหนดที่ปีความเสี่ยงนะต้องเข้าใจกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ดูแลประชาชนที่มีรายได้น้อยนะ วันนี้ก็มาไล่กันดูทุกกระทรวงต้องมาช่วยกัน โดยเฉพาะผู้พิการนะการกำหนดสัดส่วนผู้พิการทำงานก็ไปหางานให้ได้ให้ครบทุกกระทรวงก่อน ก็อาจจะทำงานได้ทั้งที่ทำงานสองก็คือที่บ้าน นะสามหรืออะไรที่ใช้เสียงได้อะไรได้เพราะว่า แม้กระทั่งวดีพกวันนี้ผมยังให้ทำเลย นะก็สำรวจแล้วทั้งหมดเนี่ยมีประมาณสัก5,000 คนมั้ง เดี๋ยวหาที่ให้เขาแสดงจดทะเบียนจดอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่แว่นตาดำนะหลายคนก็คัดออกมาแล้วไปประกวดได้อะไรได้เสียงถึงขนาดอะไร ศิลปิน RS Earth ได้เลยนะ กับมุงเคมี่ วันหน้าเราอาจจะมีนักร้องที่เพราะๆเสียงเพราะๆเมืองนอกก็มีชื่ออะไรนะชื่ออะไร สบชื่ออะไร อะ ชื่ออะไรที่มาร้องเพลงแล้วเขาจัดคอนเสิร์ตที่นู่นชื่ออะไรนะ ร้องเพลงไอ้เสียง อะไรนะ โอ้โหเอ้ยตีวี่มันจะไปไหนมันนักได้บรรตะนั่นเก่าแล้ว ที่ร้องปัจจุบันนี่ไงเล่า ที่ไปจัดแล้วคนไปดูกันเต็มๆมันชื่ออะไร ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้จักเลยละ ชื่ออะไรวะ ไหนล่ะ ชื่ออะไร ไอ้นี่สตีวีวันเดอร์ อิตาลีอ่ะอิตาเลียนอ่ะ เพื่ออะไร ไม่รู้ ไอ้ที่ร้องแล้วก็ แต่มันร้องเพราะมากนะแพงมากเลยล่ะ เขาเคยไปร้องที่โน่นปราสาท อะไรล่ะนครวัดนครธมเนี่ย กัมพูชาเขาจัดเรามันก็ต้องเอาอย่างนี้นะเอาศิลปินที่มันมาแล้วก็มาแล้วก็จัดเป็นเรื่องของมันจะเป็นการสร้าง อะไรเขาเรียกอะไร สร้างความสุขอะนะสร้างความสุขมันอาจจะต้องลงทุนแพงบ้างแต่ผมว่ามันคุ้มค่านะ บางอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันจะเสียอย่างเดียวถ้าคิดดีๆเนี่ย มันจะมีทั้งได้และทั้งเสียได้มันจะมากกว่าเสียหรือเปล่า อะไรนี่ทักอย่างอะนึกชื่อไม่ออกจริงๆเดี๋ยวไปซื้อมาเดี๋ยวจะเอาเทปให้ฟังเธอจะได้รู้จักว่า ฮะ ชื่ออะไรอ่ะรีบเลยเราตอบไปทันนะ ต่อไปก็เรื่อง เมื่อกี้เรื่องอะไร มีอะไรพกใช่ไหม ก็ต้องไปดูถึงในเรื่องของขอทานวันนี้ก็เข้าอบรมนะมีโครงการอยู่ขณะนี้เห็นว่าขอทานน้อยลง นะก็ขอความร่วมมืออย่าไปสนับสนุนอย่างนี้นะ ก็มีอะไรก็ต้องให้กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์เนี่ยไปจัดการพาเขาไปทำอบรมอาชีพไปเชิญให้เขาซะ นะ ต่อไปก็เรื่องของผมเน้นในเรื่องของการดูแล เรื่องที่อยู่อาศัยของคนรายได้น้อย แม้กระทั่งข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารนะว่าทำไงจะมีการเช่าซื้อหรือเช่าหรือเช่าซื้อ มันจะได้มีอนาคตนะโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการเด็กๆนะ วันนี้ให้กระทรวงพัฒนาความมั่นคงเขาไปทำแผนมาว่ามันควรจะมีสักกี่ยูนิต ผมก็จะเริ่มต้นไว้ให้นะถ้าระยะยาว10 ปีมันเป็นแสนเป็นล้านยูนิต ก็เนี่ยต้องวางแผนไว้นี่เขาเรียกว่าแผนปฏิรูปเรื่องที่อยู่อาศัย นะมันอย่างน้อยก็ใกล้ที่ทำงานมีไหม อย่างเช่นเราจะดูแลเรื่องคลองการบุกคลองเนี่ยมันมีตรงไหนที่เขา ขึ้นเป็นแท่งขึ้นไปได้ไหมให้เช่าซื้อไปซะ มันก็จะไม่ไปบุกรุก มันจะไม่ทำให้ ลำคลองในกรุงเทพเสียหายรู้ยัง คลองโอ่งอ่างอยู่ไหน อยู่ไหนคลองโอ่งอ่าง วันนั้นเราไม่รู้เรื่องเลยคลองโอ่งอ่างอยู่ไหนยังไม่รู้ เพราะไม่เคยเห็นคลอง เพราะมันทับหมดไงมันครอบไปหมด วันนี้เห็นคลองใสทุกคนก็ happy แต่คนเล่นงานผมก็คือคนที่ถูกย้ายไปไง นะก็ว่านายกอยู่แต่เราก็ไปหาที่ขึ้นตึกไปแล้วนะ เมื่อกี้เขาขึ้นตึกไปแล้วเขาพอใจ ชื่ออะไรล่ะ อ่านมาก่อนดิ อะไรนะชื่ออะไรนะ โพซิลี่ เอ็นเดีย แพงมหาศาลไปหาเทปฟังนะ เพลงเพราะทุกเพลงอ่ะนะมีหลายคนนะพวกโซปราโน่บ้างพวกอะไรพวกนี้บ้างนะ อุปกรณ์อ่ะถือว่าเป็นอุปกรณ์ มันต้องฟังคลาสสิกบ้างนะอย่าไปฟัง อะไรนะเพลงรุ่นใหม่โอเคเด็กรุ่นใหม่บางเพลงก็เพราะบางเพลงก็มันไม่รู้เพลงก็เปล่า ไม่รู้นะคนแก่อาจจะฟังไม่ทัน นะบางทีก็เนื้อไม่ค่อยมีแต่เอื้อเอื้อไปเรื่อย นะและเอื้อนเยอะๆไง เหมือนฝรั่งเขาทำอ่ะแต่ เป็นเพลงไทยก็ดีไม่เป็นไรแหละเป็นความสร้างสรรค์นะนวัตกรรมใหม่ แล้วอะไรอีกต่อไป เรื่องป่า นะวันนี้ผมก็ย้ำชัดเจนนะกับมหาดไทยกับกระทรวงทรัพย์ต่างๆว่าการเอาพื้นที่คืนเนี่ยอันแรกเนี่ยเราต้อง นโยบายผมมาที่หนึ่งก็คือว่าทำยังไงป่าที่เหลืออยู่มันร้อยกว่าล้านเนี่ย นะ20 นาทีต้องไม่มีการบุกรุกอีกก้าวเดียวก็ไม่ได้ ตีกรอบนี้ก่อน อันที่สองที่ตามเดิมที่วันนี้มีการ เอาทุกกระทรวงมาใช้แผนที่เริ่มต้นอันเดียวกันนะ1 ต่อ 4,000 มั้งใช่ไหม เพราะเดิมนี่มันคนละแผนที่กันบ้างอะไรมามันเริ่มจาก 4,000 นะเสร็จแล้วก็ถึงจะไปดูว่า มันทาบทับกันตรงไหนอะไรยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่มันจะได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนทันทีเรื่อง กล่าวอ้างว่าอยู่ก่อนอยู่หน้าอยู่หลังเนี่ยนะ มันต้องกฎหมายมาจับก่อนเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องเป็นคนทำ นะที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยสนใจตรงนี้ไปแก้เรื่องหาที่ทำกินไปทำออกโฉนดมันไม่มีที่อีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันอย่าลืมว่า วันนี้ก็มีคนอยู่จำนวนหนึ่งพอวันหน้ามันก็มีลูกมีหลานมาอีกถ้าออกโฉนดไปเรื่อยๆอีกหน่อย100 กว่าล้านมันก็หมดอีก100 กว่าล้านไร่มันก็หมด เพราะฉะนั้นของเดิมผมไม่ต้องการให้คนเดือดร้อนได้ที่คืนมาเหรอ แต่คนเดือดร้อนนี่มหาศาลเนี่ยผมก็รับไม่ได้นะนโยบายผมคือเอากฎหมายมาดูที่แล้วมาดูที่รัฐศาสตร์จะแก้ไขกันยังไงแต่อย่างน้อยเราก็ต้องมีป่าเหลือเท่าเดิมที่ไม่มีการบุกรุก สิ่งแรกก็คือย้ำไปว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำดูที่จะอยู่กันยังไงอยู่ได้ไม่ได้นะมันทำอะไรเสียหายหรือเปล่าหรือจะดูแลป่าอะไรกันไปหาชัด นะอันที่สองก็คือในที่มันที่บุกรุกมาในพื้นที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมเหล่านี้ก็ต้องให้ทาง มหาดไทยมาแก้ไขตามกฎหมายผู้ว่ามาขอใช้ประโยชน์ให้ชัดเจนขึ้นนะ อันที่สามก็คือว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็จะต้องไป หาพื้นที่อีกส่วนหนึ่งในการที่ของคณะกรรมการนโยบายจัดที่ดินแห่งชาติเนี่ย นะเอาคนเหล่านี้ที่ยังไม่มีจริงๆเอาไปใส่เข้าไปในหาพื้นที่ให้เขาอยู่นะก็คงจะอยู่ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมนั่นแหละ อันหนึ่งก็คือว่า นี่คือเรื่องที่ดินนะ รวมความไปถึงที่จัดระเบียบในกรุงเทพด้วยนะผมถามทางกรมการค้าภายในถามทั้ง ใครนะกทมถามทั้ง ทหารตำรวจเขาก็โอเคเห็นทุกคน happy ขึ้นไป ขายที่ไหนนะที่สะพานเหล็กเนี่ย เขาเรียกอะไรเมื่อกี้เนี่ยขึ้นตึกอะ ฮะ นั่นแหละขึ้นตึกไปขายนะขายได้ดีกว่าเดิมเนี่ย คราวนี้ลองไปดูที่ว่าที่บุกรุกกันอยู่ทุกวันเนี่ยจัดระเบียบไม่ได้มาจากไหนบ้างหนึ่งมีร้านอยู่แล้ว แต่มาเปิดแผงขาย ให้ขายมากขึ้นอันที่สองคนจนที่มาแล้วก็ มาเช่าที่อะไรที่โดยไม่รู้ว่ามันผิดมันถูกนะอันนี้น่าสงสาร อันนี้นี่คือภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพนะอันที่สามคือมาจากต่างจังหวัด ไม่รู้จะทำอะไรก็มาขายของก็มาเช่าที่มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเราไม่จัดระเบียบวันนี้นะวันหน้าไอ้พวกนี้ พวก สาธารณูปโภคไม่ใช่ เรียกอะไรล่ะ คลองเคิงคูคลองมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเพราะว่าคนจะมากขึ้นมากขึ้นแต่ทำยังไงล่ะคนเขาจะพอเพียงอยู่ได้ก็คือ ไปดูโน่นเรื่องเศรษฐกิจ อย่างที่ผมบอกแล้วทุกคนต้องมีอาชีพสองอาชีพ ทำการเกษตรด้วยทำเกษตรอุตสาหกรรมด้วย หรือทำงานอื่นก็แล้วแต่นะในเรื่องของโอท็อปบ้างค้าขายขายของบ้างนะ ก็ต้องไปสร้างในชนบท แล้วก็สร้างชุมชนเมืองในชนบท มีที่อยู่อาศัยที่คนจะมาผ่อนซื้อชำระได้เพราะว่าถ้าทุกคนปลูกบ้านอยู่ใน ที่ทำกินเนี่ยมันสิ้นเปลืองในเรื่องของการลงทุนของรัฐที่จะต้องดูแลสาธารณูปโภคพื้นฐานประปาไฟฟ้า ถนนหนทางทั้งหมดอ่ะ ถ้าขยับมาสักหน่อยนึงอยู่รวมกันสักหน่อยได้ไหม แล้วก็ไปทำเถียงนาเถียงเฝ้าสวนอะไรเล็กๆนะมันก็ไม่ต้องไปทำถนนเยอะแยะ นะต้องลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลไม่รู้จะได้แค่ไหนนะผมก็คิดว่าระยะที่หนึ่งจะทำยังไงอยู่ คนไทยไม่อยากทิ้งที่ตัวเอง แต่วันนี้เราไปลำบากปีหน้าวันหน้านะครับ เหมือนต่างประเทศไง บ้านก็โอเคน้ำไหลไฟสว่างอบอุ่น เจริญ พอไปไร่นาก็มีรถแทรกเตอร์ไปอะไรไปแล้วไปทำนาเย็นก็กลับบ้านในทำนองนี้มันไม่ไกลมากนักอะลองไปดูสิก็สั่งไปหมดแล้ว แล้วก็เรื่องการขยายเมืองนะ วงกรอบวงรอบเนี่ยจะทำยังไงเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกเรื่องที่ดินราคาสูงขึ้นไปอีกผมก็เหนื่อยตรงนี้นะ มันอาจจะต้องมีอะไรสักอย่างกฎหมายอะไรเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่งั้นทุกคนมันขึ้นราคาดักหน้ากันไม่หมดนี่คือปัญหา นะต้องดูที่ว่าอันไหนที่เป็นนโยบายรัฐเนี่ยมันก็ต้อง ระยะแรกเนี่ยมันคงไม่อยากให้ขึ้นราคาแต่มันขึ้นมันก็มีราคาขึ้นมันก็มีรายได้สูงขึ้น นะคนรวยเขาก็พร้อมจะเสียภาษีนะเพราะมันทำให้ อะไรที่ดินเขามีราคามากขึ้นก็แล้วแต่ไปคิดกันมานะครับ ต่อไปเรื่อง งบประมาณดีกว่ากลับมางบประมาณนิดหนึ่ง ปี59เราต้องเรียนงบประมาณให้ได้ 87% นะปีที่ผ่านมาเราเพิ่งปรับเปลี่ยนขึ้นมานะมันได้ประมาณ 6-70 ใช่ไหมแต่มันต้องผูกพันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเบิกจริงๆเนี่ยแต่ที่เหลือมันต้องผูกพันเพราะโครงการบางโครงการมันติดไงมันทำไม่ได้ไม่ผ่านประชามติบ้าง EIA บ้างประชาชนขัดขวางบ้างเนี่ยแหละผมถึงบอกว่าขอความร่วมมือนะ ถ้าเกิดไม่ได้เราอยู่กันลำบากวันหน้านะ งานก็ไม่เกิดนะขยะก็เต็มเมืองล้นเมืองไฟฟ้าก็จะ ขาดดับดับติดติดนะ ทุกคนมุ่งไปแต่ว่าเอาละทุกคนอยากจะขายไฟไม่มีสายส่งสายส่งเป็นหลายหมื่นล้านนะ เส้นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันนี่คือ ความเชื่อมโยง ถ้าทำงานวันนี้ผมบอกแล้วทุกกระทรวงต้องเชื่อมโยงกันในขีการเดียวกันท่านน้ำกระทรวงไหนบ้างเพราะฉะนั้นในปี 60 เราจะมีการจะทำงานลักษณะนี้นะ คือมันจะต้องมีสัดส่วน คุยกันก่อน ตรงนี้กระทรวงนี้ตรงนี้พื้นที่อะไรต้องทำด้วยกันไม่ใช่ก้อนนี้เอาน้ำเอาไปเท่านี้น้ำไปเท่านี้น้ำไปทำตรงไหนไม่ต่อกันไม่ได้ ต้องทำร่วมกันนะเพราะฉะนั้นผมก็จะวางพื้นฐานให้ท่านอย่างนี้แหละ แล้วอะไรทำเสร็จได้ในปี 60 ก็จะทำให้อะไรต้องผูกพันงบประมาณกันนิดหน่อย นะหรืออะไรต้องเร่งด่วนนะซึ่งเราก็มีงบเงินกู้อยู่แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือจะต้องส่งต่อไปรัฐบาลหน้าคือการปฏิรูประยะยาวนะครับ ไม่งั้นมันภาระมันไม่เสร็จนะ เรื่องต่อไปเรื่อง การปฏิรูปส่วนราชการนะวันนี้ก็จำเป็นเพราะให้ทันต่อยุคของการเปลี่ยนแปลง นะประเด็นสำคัญก็คือมันต้องมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก่อนเตรียมคนข้าราชการรุ่นใหม่ยังไง ให้กพรกพแล้วก็กระทรวงหน่วยงานไปคิดกันมาดูที่ มันจะต้องปรับปรุงสร้างกันยังไงข้างในให้มัน ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีหน่วยงานในกระบวนการของทุกกระทรวง แล้วมันจะได้มาขับเคลื่อนกับคณะบูรณาการของรัฐบาลใช่ไหม แล้วก็จัดทำงบประมาณไป ด้วยอันนี้คงได้ผมต้องการเกิดผลในงบประมาณก่อนทำงบประมาณปี60บางอย่างอาจต้องใช้คำสั่งผม ไม่งั้นมันทำอะไรไม่ได้นะครับทุกกระทรวงก็จะใช้งบประมาณของตัวเองนะบางทีมันไม่ได้คุยกันไง ผมเอามาจากปัญหาก็คือว่าเวลา จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันติดกระทรวงนี้กระทรวงโน้นกระทรวงนี้เพราะว่ามันกฎหมายคนละฉบับใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่มันติดกฎหมายบางฉบับที่มันมีปัญหามันล้าสมัยมันแก้ไม่ทันผมก็จะทำให้ แต่ต้องบูรณาการการใช้งบประมาณให้มันคุ้มค่าประหยัดและมีประสิทธิภาพโปร่งใสนะ ทำให้เร็วและโปร่งใสคุ้มค่าตรวจสอบได้ ต่อไปเรื่อง สาธารณูปโภคพื้นฐาน ก็มีทั้งรถไฟ ทางคู่ รถไฟความเร็วปานกลางรถไฟอะไรต่างๆที่อยู่ในแผนทั้งหมดอะไรทำได้ก็จะเริ่มทำให้นะ เรื่องรถไฟไทยกับจีนเนี่ยมันจำเป็นต้องริเริ่มเพราะมันเป็นสัญลักษณ์นะอย่างอื่นมันร่วมมือกันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่โน่นนี่กันนิดหน่อยธรรมดาแต่เราก็ ต้องทำให้ได้นะ อย่าเพิ่งไป ว่าเขาโน่นนี่เลยนะพอเขียนไปความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันก็เสียหายครับพี่ นะ ระดับบนเนี่ยมันคุยกันแต่เอกชนเนี่ย เขาเป็นคนประกอบการไงข้างล่างของเขาอ่ะบางทีมันก็ คณะมาก็คุยกันได้บ้างไม่ได้บ้างไอ้ของเราก็ราชการนะเราก็รักษาผลประโยชน์เราเต็มที่ใช่ไหมทางโน้นก็เอกชน ข้อสำคัญคือหลักการของผมก็คือว่าการก่อสร้างเนี่ยไทยต้องมีส่วนร่วมในการก่อสร้างใช้ช่างไทยอะไรต่างๆนะ วัสดุไทยอะไรทำนองนี้ไม่ใช่เขียนไปว่า ใช้จากโน่นหมดนี่หมดอะไรต่างๆเราเสียเปรียบไม่ใช่ผมไม่คิดแบบนั้นหรอกนะนี่มันถึงยากไงเพราะแต่ก่อนผ่านมามันง่ายแบบที่เขาว่ากันนั่นแหละ วันนี้พอดึงแต่ละท่อนต่อท่อนออกมามันยาก เพราะว่ามันเขาเคยคิดกันมาแบบนั้น นะวันนี้ก็ปรับทั้งหมดนะใจเย็นนิดนึงยังไงมันก็ต้องเกิด แล้วตอนนี้ก็ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ตกลงได้แล้ว นะ แล้วเราก็ต้องต่อกันกับเขานะมันจะไปกังวลว่า ของเขาจะมาขายเราก็ขายเราถ้าเราไม่ซื้อมันก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยนะเราก็ต้องขนไปขายเขาบ้างดิรถไฟวิ่งทางเดียวอ่ะ วิ่งสองทาง นะวิ่งกลับไปก็ได้เพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือเรามีสินค้าที่แข่งเขาหรือเปล่าล่ะ ราคาพอประมาณ ดี นะดีทนถูกอะไรพวกนี้ มีนวัตกรรม มันต้องเข้าใจนะว่าไม่ใช่นวัตกรรมคือทำผ้าขาวม้าแบบเดิมไม่ใช่ นวัตกรรมคือเอาผ้าขาวม้ามาทำอย่างอื่นที่มันมีราคาสูงขึ้นมาทำเครื่องประดับตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆหมอนรูปอะไรต่างๆตั้งไว้ตามมุมๆเนี่ย บางทีผมเห็นแล้ว ทำออกมาไม่ได้เขียนว่ามันมี story ของมันยังไงเนี่ยผ้าขาวม้าเป็นยังไงมาไงแล้วมาทำเป็นไอ้นี่ยังไงไอ้นี่เพื่อใช้อะไรบางทีมันไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรมันตั้งอยู่เนี่ยแต่ว่าเราไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้มันสวยไง คนซื้อไม่รู้อ่ะบางทีผมไอ้นี่มันจะซื้อไปทำไมนึกไม่ออก นะมันต้อง มีรูปให้ดูเลยไปตั้งตรงไหนตั้งบนมุมห้องตั้งอะไรเงี้ย ต่อไปก็เรื่องผ้าไหมผ้าเหมยมันก็ต้องมีทั้งราคาแพงราคาถูกนะถ้าแพงก็ไปตัดชุดตัดอะไรแฟชั่นต่างๆเขาว่าไปของไทยอยู่แล้วสมเด็จพระเจ้าทรงส่งเสริมแต่ถ้ามันขายไม่หมดขายเหลือเอาไปทำม่านสวยๆได้ไหม นะหรือไปทำเบาะเบอะอะไรที่มันสวยงามอะเก้าอี้อะไรเงี้ยไปบุเบอะมันก็มีราคาสูงขึ้นนะ ไม่งั้นมันตลาดมันไม่พอ มันจะสร้างอาชีพให้ได้ในท้องถิ่นด้วย แล้วก็ในส่วนของที่ นวัตกรรมเนี่ยผมก็ย้ำไปว่าให้กระทรวงมหาดไทยแล้วก็หน่วยงานในจังหวัดทั้งหมดในอำเภอต้องรู้อะไรคือนวัตกรรมนะอย่าไปปล่อยให้ชาวบ้านเขาทำแบบเดิม นะแล้วก็ขยายไปเรื่อยไปเรื่อยเงินทุนมากขึ้นแล้วก็ขายได้เท่าเดิมขายไม่ได้ครับความเสียหายมันจะเกิดขึ้นชาวไร่มันจะเป็นหนี้ ความขายไม่ออกนะ ไปแนะนำผมไม่ต้องการเห็น100 ล้านเหมือนกันหมดไม่เอาทุกจังหวัดทุกกลุ่มจังหวัดผมสั่งมาแล้ว ต้องรีบแก้ไขนะ นวัตกรรมถ้าอันไหนที่เป็นนวัตกรรมที่มาจาก เขาเรียกอะไร เป็นเอกลักษณ์ของประจำท้องที่ประจำถิ่นนะภูมิปัญญา มันก็มาต่อยอดมาเป็นอะไรโอท็อปใช่ไหม ที่มาขายอยู่ตลาดอะไรตลาดผดุงคลองผดุง แล้วมันจะได้ไปส่งต่อในเรื่องของ SME ให้ทุนเข้าไปขยายกิจการไปต่างประเทศ นั่นแหละมันต้องไปอย่างนี้มันต้องเชื่อมโยงไปทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ไมโคร คือจริงๆแล้วคือชาวบ้านที่ผลิตนะมันไมโคร ถ้าไม่ต่ออย่างนี้มันไปไม่ได้คิดเป็นท่อนๆไม่ได้หมด มันทุกกระทรวงต้องช่วยกันโอเคนะ ต่อไปเรื่อง น้ำเรื่องต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นห่วงนะ ตอนแรกสำรวจไปแล้วรัฐบาลก็เตือนไปแล้วก็มีวันล้านกว่าแสนกว่าไร่วันนี้ขึ้นไป600,000 แล้วก็บอกเขาจะยอมรับความเสี่ยงเองผมไม่รู้ทำไงมัน ชลประทานก็ปวดหัว นะมหาดไทยเขาก็แจ้งแล้วน้ำก็มีเห็นอยู่เนี่ยแต่เขาช่วงที่ผ่านมาเขาเห็นฝนตกไง สตีวีวันเดอร์มา แย่เล่นฉันชอบแย่เธอ นะ ที่วันเดอร์อะไรเพลงอะไรนะ ที่มีชื่อ ของเขาอะชื่อดังๆอะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร รู้จักแล้วไม่เพลงอะไร อะไรเกี่ยวกับ โทรศัพท์เกี่ยวอะไรปะ ใช่ไหมสตีวีวันเดอร์รู้จัก รุ่นฉันไม่ใช่รุ่นเธอ สตีวีวันเดอร์แก่ อะไรกันหมดยังเรื่องหลักหมดยังเดี๋ยวพูดหมดเดี๋ยว เขาไม่มีอะไรพูด ผมต้องการให้ส่วนกลางนะ ของรัฐบาลเนี่ย หน่วยงานส่วนกลางไม่ว่าจะเป็น สภาพัฒน์สำนักงบประมาณ อะไรล่ะกฤษฎีกา กพกพร ส่วนกลางนะ เราเนี่ยต้องเป็น กลางจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความเข้มแข็งให้ในภาคข้าราชการให้ได้ นะไม่งั้นวันหน้าก็มีปัญหาอีก แต่เราทำยังไงเราจะไม่ไป ก้าวล่วงอำนาจทางการปกครองอำนาจทางวินัยทางการบริหารการแผ่นดินของเขาแค่นั้นเอง ต้องดูแลข้าราชการด้วยกันให้ได้แต่เราดูแลเราให้ดีก่อน นะถ้าเราดีเรามีกติกามีแน่นอนมันก็จะไม่เกิดเรื่องอย่างเก่าเกิดขึ้นอีกนะครับ